ชุมชนท่าทองใหม่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นชุมชนที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตเรียบง่ายและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้หลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือการทำสบู่สมุนไพรที่เกิดจากความรู้ ความพยายามและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติรอบตัว สบู่ที่นี่เกิดจากวัตถุดิบใกล้ตัวนำสมุนไพรธรรมชาติมาผสมกับน้ำมันพื้นบ้านและด่าง จนได้เป็นสบู่ก้อนที่ทั้งปลอดภัยและดีต่อผิวพรรณ การทำสบู่ไม่เพียงสร้างของใช้ในครัวเรือนแต่ยังเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมของชุมชน สะท้อนความสามารถในการนำภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นักศึกษาที่มาเรียนรู้ได้ทดลองต่อยอดภูมิปัญญานี้โดยนำผลของต้นจาก ซึ่งเป็นทรัพยากรพื้นถิ่นมาลองพัฒนาสูตรสบู่ใหม่เพิ่มคุณค่า และสร้างความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชน คือการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาชาวบ้านกับความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ ช่วยต่อยอดให้ชุมชนท่าทองใหม่ไม่เพียงรักษามรดกทางภูมิปัญญาไว้ได้ แต่ยังพร้อมก้าวไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน การเรียนรู้ในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงศึกษาที่ได้ความรู้ใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นการถ่ายทอดกลับไปยังชาวบ้านให้เห็นมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการต่อยอดผลิตภัณฑ์ เมื่อภูมิปัญญาดั้งเดิมได้มาพบกับความคิดสร้างสรรค์ร่วมสมัยจึงเกิดเป็นสบู่หลายสูตร ที่มีทั้งกลิ่นสีสันและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ตอบโจทย์ผู้ใช้ได้หลากหลายมากขึ้น สบู่เหล่านี้ไม่เพียงใช้กันในครัวเรือนแต่ยังสามารถต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้เสริม เพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบท้องถิ่น และสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนท่าทองใหม่ นี่คือพลังของการร่วมมือกันระหว่างชาวบ้านที่มีภูมิปัญญา และคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้และความคิดสร้างสรรค์ทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สบู่จากชุมชนท่าทองใหม่จึงไม่ใช่เพียงผลิตภัณฑ์ธรรมดา แต่คือเรื่องราวของการสืบสานภูมิปัญญาการต่อยอดความรู้ และการพัฒนาที่ยั่งยืนของคนในท้องถิ่น